สวัสดีวันเสาร์พี่น้องปั่นจักรยานมาในเมือง มารับไป เอาต้นอัน <laughs> มาที่สิบอกว่าต้นผักอีตู่ ปั่นมาไกล ไกลเติบเป็นในเมืองฝนบ่ตกมื้อนี้ คนบ่ทันตื่น 2 โมงเช้าพี่น้องเพราะว่าวันเสาร์ ดอกไม้งามงาม ปั่นบ่ได้พี่น้องดันโน่น คน ร่างกาย คนมันก็คือว่าล่ะบ่ไหวแล้วพี่น้อง เอาผักข้างทางนำ โอ้ย มันก็บ่โน่นปานใดแต่ว่ารู้สึกว่าปั่นแล้วมันเมื่อยเมื่อยก็เซาซะนั่นตั่วพี่น้องเนาะ เอ้ย ไกลเติบอันไปเอาผักนำอันน้องมัน ไอ้ผักอีตู่มาปลูกคันว่าให้เฮ็ดงานวันเสาร์มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดพี่น้อง ยอดอันนี้งามงาม แต่บ่เก็บบ่เคยกิน สิมาอันเบิ่งของอันเก่าแต่ว่า อันนี้ก็ว่าสิ ของตกแต่งบ้านมันปิด บ่เปิดว่ามื้อนี้ เปิดวันเสาร์เปิด10 โมง บ้านน่ะเปิด ประมาณจักหน่อยพี่น้องของตกแต่งบ้านจักรยานในเมืองอันห้างต่างๆพี่น้อง แต่ว่าข้อยปั่นจักรยานมาจอดไว้เนี่ยข้อยสิมาเอาอันน้องมาเฮ็ดงานอยู่อัน นี่ล่ะจักหน่อยมันจะ ว่าท่ากันอยู่หน้าร้านมาเอาต้นอัน นั้น แต่เขาว่าน่ะเปิดพี่น้องประมาณ10 โมงเช้าเมืองแต่ว่าบางห้างก็ประมาณ2 โมง 11 โมงอันนี้แต่ว่าวันเสาร์สิเปิดช้าแหน่จักหน่อยแต่ว่าห้างนี้เปิดแล้ว นั่นอันนี้โต ห้างสรรพสินค้า บ้านเขาบ่อยู่อาญาเด้พี่น้อง <laughs> จักรยานข้อยอีเขียวข้อย จักเป็นต้นอิหยังเพิ่นเอามาให้แค่10 บาทสิไปปลูกใส่น้องก็ได้ได้ผักพร้อม สิปั่นจักรยานเมือสิไปเก็บหน่อไม้ให้เพิ่นค่ะ ก็สิไปแบ่งหมู่นำแหน่ คือประกาศเขียวนี่พี่น้องนี่ อ่ะ บักแตงหน่วยละ 17 เกือบ 18 โครน คูณ 3.3 บาทเข้าไป หน่วยละจักบาทของไทยพี่น้อง กิโลละ 65 โครน อันนี้คลาดเด้ พี่น้อง เบิ่งเอาโลดเด้อ แต่ว่าก็อย่าดราม่ากันค่ะ แพงก็ต้องกินบางอย่าง คือค่าเปรียบเทียบค่าครองชีพพี่น้อง ผักเก็บอันหอม ใบกระเทียมสิมากินกับตำบักหุ่ง ตำบักแตง ผักหมู่อันน้องเพิ่น รุ่นน้องเพิ่นเอาให้ รู้จักกันในติ๊กต็อกเด้พี่น้อง จนเพิ่นย้ายอันนี้คือกินคืออันผักกาดเขียวบ้านเฮา ไปคั้นส้มผักกะแซ่บพี่น้อง ลวก สิเฮ็ดอันลาบมื้อนี้ สิลวกอันหอมแหน่ ละใบกระเทียม อันก็สิลวกแหน่ สิเฮ็ดลาบหมูพี่น้อง อันก็สิลวก มีหลายอยู่แต่บ่เก็บหลายพี่น้อง หอมเก็บมาใหม่ๆ แฟนเพิ่นมักคือหยังนี่พี่น้องจ๋า เบิด หอมป่า อันนี้หอมค่ะ บ่แม่นกระเทียม นี่ใบกระเทียมยังอันกรอบๆ อยู่ สิกินกับตำบักหุ่ง ตำบัก อันนี้ ผักมื้อนี้ เพิ่นอันนี้เก็บเอาค่ะ ผักซุมนี้เก็บเอา แต่หมายถึงว่าอันนี้ต้นเนี่ย ผักอันนี้แซ่บๆ ต่ออยู่ห้างนี่แพงคือหยังนี่เด้นี่ อ๋อ ของอยากของกิน อันนี้สิไปเอาหน่อไม้ไปฝากเพิ่นพี่น้อง วันหลังเพิ่นเอามาฝาก เบิ่งพี่น้องสิไปเฮ็ดลาบหมูบาดนี้ ออนซอนผักพี่น้อง มีแต่หอมซื่อๆ กินเท่าที่มีค่ะพี่น้องจ๋า สิมากรอบ เปรี้ยวนัวจักหน่อยแล้วแต่คนมักพี่น้อง ข้าวคั่ว โอ้ คั่วเอาเอง ข้าวคั่วก็ได้ เป็นนั่น หมูบดพี่น้อง มันแบบมันแช่แข็งน่ะแม่นบ่แม่นสดๆ พี่น้องจ๋า แบบพี่น้อง ง่ายๆ เดี๋ยวสิไปฝากหมู่ฝรั่งนำอยู่ดอก บ่ได้เฮ็ดเผ็ดอันนึง มาสิเฮ็ดอันซั่วน้ำมัน น้ำต้มลาบหมูพี่น้อง หนึ่งสิเฮ็ดน้ำซั่วมัน บักนาวใส่คือเก่า บ่ต้องดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดกินดอก บ่ได้ไปเฮ็ดขาย ฝีมือเจ้าของ โหย ผงชูรสก็ใส่และค่ะ น้ำปลาก็ใส่แล้วล่ะ มักนัวมักหยังก็อันนี้กันเอา เอาขั่วใส่อีกจักหน่อย พริกใส่อีก โอเค อันนี้คือน้ำส้ม น้ำซั่ว สด ซิมมันก็ได้ แซ่บ พี่น้อง บาดนี้ แล้วแล้ว ลวก น้ำซั่วแซ่บแซ่บ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ น้ำซั่ว ส้มผักเสี้ยน แบ่งกันกับลูก มา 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 ลวก แซ่บแซ่บนี่ ผักกาดอันเขียว ผักกาดเขียวป่า แซ่บ เอาไปคั้นส้มก็แซ่บคือกัน ปลากล้วยเริ่มหอมปลา กินเท่าที่มีมาพี่น้อง แซ่บคัก